สวัสดีครับ หลาย EP ก่อนคงจำกันได้นะครับ ผมเคยเอาเกมรวมฮิตลุงหนวดเกมนี้ มาเล่นให้ดูกันนะครับ เป็นเกมที่รวมเอา Super Mario 3 เครื่องในอดีต 3 เครื่องคอนโซลในอดีตของ Nintendo นะครับ มาลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ก็เป็นเงิน Super Mario 64 Super Mario Sunshine Super Mario Galaxy นะครับ เพราะว่าปีนี้เป็นปีครบรอบ 35 ปีของเกม Super Mario นะครับ ที่ Mario ถือกำเนิดมา แล้วก็มันไม่ได้เป็นไอเทมชิ้นเดียวที่ทาง Nintendo ทำขึ้นมาเพื่อที่ฉลองครบรอบ 35 ปีให้กับลุงหนวดนะครับ ยังมีอีกไอเทมหนึ่งซึ่ง จะเอามาให้ดูกันใน EP นี้ก็คือเจ้านี่ครับ นี่คือ Game and Watch นะครับ ในเวอร์ชัน Super Mario Brothers นะครับ หรือ Super Mario Bros. นั่นนะครับ ก็จะเป็น Game and Watch คือถ้าใครที่เกิดทันรุ่นเนี่ยเด็กเป็นเด็กยุค 80s นะครับ 1980 เนี่ย จะจำกันได้ว่า Nintendo เคยทำเกมที่เรียกกันว่าบ้านเราจะเรียก Game and Watch ว่าเกมกด นี่ก็คือเป็นกลับไปสู่ยุคนั้น เครื่องแบบนั้นเลยนะครับ หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวจะไปแกะกล่องให้ดูกันว่า Game and Watch หน้าตาเป็นอย่างไร แล้วเขาก็มีการเอาเกม Super Mario ภาคแรกในยุค Famicom และภาค 2 มาลงไว้ในนี้ด้วย รวมถึงอีกเกมหนึ่งที่ชื่อว่าเกม Ball ซึ่งเป็นเกมแรกสุดที่เคยลงให้กับเครื่องเกมกดหรือ Game & Watch ตัวแรก เดี๋ยวไปดูกันแกะกล่องกันเลยครับ มาแกะกล่องกันนะครับกับเกมกดหรือ Game and Watch นะครับเวอร์ชั่น ฉลองครบรอบ 35 ปีลุงหนวดหรือ Super Mario นะครับ แล้วก็จริงๆก็ฉลองครบรอบ 40 ปีนะครับของตัว เครื่องเล่นเกม Game and Watch หรือที่บ้านเราเรียกว่าเกมกดด้วยนะครับ เพราะว่าออกมาเมื่อปีคศ 1980 นะครับ แล้วก็โดยที่ ในเครื่อง ที่ทำมาเวอร์ชันพิเศษเนี่ย จะมีเกมให้มาทั้งหมด 3 เกมนะครับ ตามในรูปนี้เลยนะครับ ก็คือ Super Mario ภาค 1 นะครับ Super Mario ภาค 2 ซึ่งฝรั่งเขาจะเรียกว่า Super Mario Bros. The Lost Levels นะครับ หรือฉากที่หายไป เพราะว่าภาค 2 เนี่ย ออกขายแค่ในญี่ปุ่น ก่อนสักพักใหญ่เลย พอไปขายในอเมริกาเนี่ยเขาจะเลยจะเรียกเป็นทีหลังชาวบ้านก็เลยจะเรียกเป็นภาคที่ของฉากที่หายไป นะครับ แล้วก็จะมีเกม Ball นะครับ เป็นบอลนี่เป็นเกมแรกที่ ออกขายในรูปแบบของเครื่อง Game and Watch หรือเกมกด อันนี้ผมเล่นไม่ทันนะครับ คิดว่าเล่นไม่ทัน แล้วก็เป็นนาฬิกาตัวมันเป็นนาฬิกาได้ด้วย เป็นทั้งเครื่องเล่นเกม และเป็นทั้งนาฬิกาแบบตั้งโต๊ะพกพานะครับ สมัยก่อนก็ เนี่ยแหละ ผมจะเคยเล่นเกมแรกในชีวิตก็คือเกมปลาหมึก นะครับ ลงปลาหมึกลงไปใต้ทะเลหลบปลาหมึกหลบหนวดปลาหมึกทั้งหลายนะครับ อ่ะไปแกะกล่องกันนะครับ แต่จริงๆเราชอบ แจ็คเก็ตกล่องการออกแบบเวอร์ชันนี้มากๆเลยนะครับ น่ารักจริงๆ เพราะว่าตัวแจ็คเก็ตเนี่ยก็จะมีสกรีนอยู่ที่ตัวแจ็คเก็ตพลาสติก เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ ซูเปอร์มาริโอนะครับ ด้านข้างก็มีนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมี เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับกุปป้า เรามาแกะกล่องกันครับ แกะฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะมีลิ้นให้เปิดอยู่ ครับ ราคาขายในเมืองไทยช่วงเปิดตัววันแรกๆนี่อยู่ที่300 เอ้ย300 บ้าเลย 3,900 บาทนะครับ ลิ้นค่อนข้างลึกเนาะ ออกมาได้แล้วครับ มีกิมมิคตรงนี้ด้วย เขียนว่า Special Thanks to you นะครับ ก็คือตัวละครเป็นแบบตัวละครในเกมกดเมื่อก่อนเลย ก็จะเป็นแขนแขนท่อนๆแบบนี้ สี monotone นะครับขาวดำ เดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันนะครับ ทุลักทุเลมาก ต้องขออภัยด้วย ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายนาน เนี่ยอู้ไปซะเยอะ สาย USB เป็น USB-C จริงๆด้วยนะครับ น่าจะเห็นกันนะครับ อ่ะ ไม่แกะ เดี๋ยวราคาตก <laughs> โรคจิต นะกินที่แกะตรงนี้ หรือตรงนี้ได้เนี่ยตรงนี้ก็ได้นี่เราจะไปแกะตรงตูดทำไมล่ะ ชมเอ้ย มาแล้วครับ เฮ้ยตื่นเต้น อ๋อ มีต้องเปิดตรงนี้ด้วย นั่นไง ขาดจนได้ เขาทำให้เปิดยากนิดนึงนะ มาแล้ว มาดูกันครับ อุ้ย กับหัวกับหาง พอดีมือที่เลยครับ ว้าว สวยกิ้งครับ สี OG สี Original เลยนะครับ ความบาง นี่พอร์ต USB-C ที่เอาไว้ชาร์จ นี่ปุ่ม power นะครับ ด้านหลังเครื่องนะครับไม่มีอะไร ไม่มีขาตั้งนะผมคุ้นๆนะแต่ต้องไป search ดูก่อน เหมือนกับเครื่องสมัยก่อนจะมีขาตั้งหรือเปล่า อาจจะเป็นแค่บางเกมบางเวอร์ชัน นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ อาจจะเป็นลำโพง เป็นไปได้ครับ มีแค่2ปุ่ม แล้วก็มีปุ่ม เกม ปุ่ม time ปุ่ม pause ปุ่มเซตเวลานะครับ ชื่อเกมจะอยู่ตรงนี้ Super Mario Bros. หรือ Brother นั่นเองนะครับ โอ้พร้อมกันยังครับ ไปดูกันครับ กดปุ่ม time ก็จะให้ตั้งเวลาก่อนนะครับ โอ้โห ผ่านไปครับ โอ้ มีธีมด้วยนะครับ ถ้าเป็นกลางคืนก็จะเป็นกลางคืนให้ดูนะครับ ถ้าเป็นกลางคืนจะเป็นกลางคืน พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ก็นะครับ คือเหมือนกับ dark mode ของ iPhone อะไรเงี้ย สีสันจะเปลี่ยนไปด้วย โอ้โห ครับ ก็ นี่หมดเวลาใช่ไหม มีกิมมิค ต่างๆด้วย กดปุ่มเวลาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไปดูเกมกันครับ มาริโอเลยเนาะ เลือก2 player ได้ด้วย คือเหมือนเมื่อก่อนเลย เล่นให้ดูกันนะครับ ปุ่มแน่นถนัดมือดีนะครับ คือเนี่ย D-pad ก็หนึบหนึบดี แน่นดีนะครับ 2 ปุ่มนี้ก็ คลาสสิก ไม่ยวบ คือแน่นดีงานดีครับ ลงท่อครับ เสียงดังดีเลยนะครับ แวว <laughs> ย้ำอีกทีนะครับ ตั้งแต่ ตอนคลิป 3 เกมมาริโอในเครื่อง Switch ผมเป็นคนที่เล่นมาริโอไม่เก่งเลยนะครับ จบแค่ยุคหลังๆ ยุค3มิติแล้ว โพลีกอนแล้ว พอสได้ด้วยนะครับ ตั้งเสียงตั้งความสว่างหน้าจอได้ด้วยนี่ สว่างแป๊ดไปเลยก็ได้ เสียงดังค่อยกว่านี้ก็ได้นะครับ reset เกมครับ ไปเกมอื่นกัน ไม่ใช่สิ เปลี่ยนเกมก็กดเกมสิครับนาน เหมือนกันเล่นเป็นลุยจิดูบ้างนะครับ โอ้โหโคกแมง <laughs> ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเล่นเกมบอลกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไป จริงๆคือไก่หน้า <laughs> ไม่เก่ง โอ้โห เนี่ยอะไรเกม A เกม B นะครับ เกม A เกม B เกม B จะยากกว่าเกม A มันเป็นศัพท์ทางการเล่นเกมของเครื่อง Game & Watch เมื่อก่อน คือเกม A เนี่ยมักจะยากกว่าเกม B เอ้ย เกม A มักจะง่ายกว่าเกม B ประมาณนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ๋อ การขยับก็เหมือนก็จะเป็นภาพ bitmap ที่มีอยู่แล้วบนจอ แล้วก็ คือแอนิเมชันมันจะมีอยู่ตายตัว เราก็ต้องขยับให้มันถูกต้อง speed เกมก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ นี่คือการเกมเลี้ยงลูกบอลนั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ ขาวดำ monotone คืออยากให้เขาแถมเกมยุค Game & Watch มาเยอะกว่านี้ อยากได้อะไรนะ วิ่งเข้าบ้าน มีพูดอย่างนี้มีใครนึกออกไหม ที่หลบพวกของตกมาจากฟ้านะครับปลาหมึก หรือไฟไหม้ที่เอาต้องคอยเอา น้ำมันไปดับน้ำสิน้ำมันไปดับไฟได้ไง <laughs> เอาน้ำไปดับไฟนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เก็บ high score กันนะครับ แล้วก็ต้องคำนวณแอนิเมชันว่าอันไหนถึงก่อนอันไหนกดผิดก็ เนี่ย เห็นไหม ใช้ได้อยู่ pause ก่อน ก็โอเคเนาะ เก็บไปเป็นเวลาก่อน วันนี้นะครับ ให้ดูว่ามันเล็กดีจริงๆ อยู่ในฝ่ามือได้เลย บางด้วยเบาด้วย ดีดีดี เป็น เขาเรียกอะไรนะ ของสะสมวางโชว์ได้ เอามาเล่นได้เป็นบางครั้ง จอคุณภาพดีเลยนะครับ เรียกว่าเป็นจอ IPS ด้วยแหละ เพราะว่ามุมไหนก็สีไม่ drop นะครับ ดีงามดีงามครับ ได้ข่าวว่าทางเมืองนอก นักแฮกเมืองนอกทั้งหลายเขา แงะกันได้แล้วนะครับ ต่อไปอาจจะใส่เกมใส่ ROM เกมอื่นๆเข้าไปได้นะครับ อยากให้ใส่ ROM พวกเกม Famicom บางเกมได้เพิ่มเข้าไปหรือพวกอย่างที่บอก Game & Watch เกมกด บางเกมเพิ่มเข้าไปได้ ครับ Game & Watch นะครับเวอร์ชัน Super Mario ฉลองครบรอบ 35 ปีลุงหนวดนะครับ แล้วก็ฉลองครบรอบ 40 ปีเครื่อง Game & Watch ด้วยนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ น่ารักดีนะครับ น่าสะสมของไว้วางโชว์ไว้ อะไรได้ เป็นของประดับบ้านสำหรับ เด็กแก่ ยุคโอตากุ โอตะแก่ได้ดีจริงๆเลยนะครับ ปลื้มน่ารักชอบนะครับ ลองหาซื้อกันดูนะครับ วันนี้ EP นี้จบแค่นี้แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย